สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ม.6 ปี 63 ข้อที่ 13 นะครับ เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะแต่ข้อนี้เนี่ยเน้นที่กราฟของความสัมพันธ์ ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ มันก็แค่ดูพื้นที่แรงเงาเป็นก็ได้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กัน ข้อ 13 เนี่ยเขาบอกกราฟแสดงความสัมพันธ์เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ไอ้ตรงที่แรงเงาเนี่ยฮะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับเขาถามว่าพื้นที่แรงเงาตรงนี้มันเกิดจากชุดอสมการ choice ไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่5 choice นะครับน้องๆบางคนเห็น5 choice นี้ตาเหลือกข้ามไปทำข้ออื่นแล้วใจเย็นๆนะครับใจเย็นมาดูพร้อมครูก๊อบครับ ใน5 choice เนี่ยเวลาน้องเจอ choice ตาลายเนี่ยให้น้องสังเกตก่อนสังเกตความเหมือนก่อนสังเกตมาว่า ใน choice 1-5 มันจะมีส่วนที่ 1 ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะรู้ว่า x บวก y เนี่ยเมื่อเทียบกับ 5 แล้วมากหรือน้อย นะครับมันก็มีแค่มากกว่าน้อยกว่าเห็นไหมครับ ส่วนที่ 2 คือเขาอยากจะรู้ว่า x เนี่ยอยู่ในช่วงอสมการอะไรมากกว่า 1 มากกว่า 2 น้อยกว่า 4 อะไรพวกนี้ ส่วนที่ 3 เขาอยากจะรู้ว่าค่า y เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็คือแบ่งเป็น 3 ส่วนที่เหมือนเหมือนกัน นะฮะน้องๆไม่ต้องมานั่งหาว่าข้อใดถูกไง เข้าใจปะมันไม่ใช่โจทย์ประเภทข้อใดถูกมันเป็นโจทย์ที่ถามเรา 3 คำถามแล้วถ้าเราตอบได้ทั้ง 3 คำถามมันก็จะตรงกับช้อยเป๊ะๆเข้าใจนะฮะส่วนไอ้ข้างหน้าที่บอกว่าคู่อันดับ x y ช่างมันนะอันนั้นเป็นการเขียนรูปแบบเฉยๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันซิว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีก่อนอื่นนะครับครูก๊อบจะไม่ยุ่งกับ choice แต่ครูก๊อบจะไปดูที่กราฟนะฮะตัวกราฟนะครับน้องๆพื้นที่แรงเงาเนี่ยนะฮะมันกินพื้นที่อะไรบ้างอย่าเพิ่งสนใจ ให้ดูที่เส้นกราฟนะฮะให้ดูที่เส้นกราฟเส้นที่1อ่ะครูก๊อบเอาแนวตั้งเส้นนี้นะเส้นแนวตั้งตรงนี้นะฮะ มันเป็นเส้นที่ตัดแกน x ตรงเลข2น้องๆเห็นไหม จุดนี้ก็คือจุด x เป็น 2 y เป็น1นะฮะจุดนี้ก็คือจุดที่ x เป็น 2 y เป็น 3 ใช่ไหมอันนี้ 2 1 และไม่ว่าจะอยู่จุดไหนไหนจุดใดๆบนเส้นนี้ x ก็เป็น 2 เห็นไหมฮะ x ก็ยังเป็น 2 y จะเป็นอะไรก็เป็นไป เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้มีชื่อว่าเส้นตรง x เท่ากับ 2 เข้าใจไหมครับ เส้นตรงนี้นะ มีชื่อว่าเส้นตรง x เท่ากับ 2 ทันนะครับ ถัดมา มาดูเส้นตรงแนวนอนบ้างนะครับ เส้นตรงแนวนอนคือเส้นนี้นี่เส้นนี้นะยาวไปนะฮะ เส้นนี้เนี่ยน้องๆสังเกตจุดบางจุดนะฮะที่อยู่บนเส้นอย่างเช่น จุดที่ครูก๊อบเขียนว่า 2 1 เส้นนี้ตัดแกน y ที่1นะแปลว่า y ต้องเป็น1ทันไหมฮะ ตัดจุด 2 1 ก็มี y เป็น 1 ตัดจุดนี้จุดนี้ก็มี y เป็นx เป็น 4 y เป็น1นะไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆที่อยู่บนเส้นนี้ x เป็นอะไรก็ได้หลายๆตัวหลายๆค่าเลยแต่ y จะต้องเป็น 1 เสมอ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกเส้นตรงเส้นนี้ว่าเส้นตรง y เท่ากับ1ทันไหมครับค่อยๆเขียนเส้นกำกับสมการกำกับเส้นขึ้นมานะครับอันนึงคือ x เท่ากับ2อันนึงคือ y เท่ากับ1ทันนะฮะ ทีนี้มาถึงเส้นเอียงๆบ้าง นะครับมาถึงเส้นเอียงๆบ้าง ปกติแล้วเส้นเอียงๆเนี่ยเราจะต้องสร้างสมการเส้นตรงใช่ไหมครับสมการเส้นตรงเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของx บวก y เท่ากับค่าคงที่ใช่ไหมหรือ อะไรดีอะ y เท่ากับ mx บวก c ก็ได้ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวครูก๊อบจะลองสร้างสมการเส้นตรง ซึ่งข้อนี้จริงๆมันไม่จำเป็นหรอกนะ แต่ลองทำให้ดู สร้างสมการเส้นตรง รูปแบบของสมการเส้นตรงเนี่ยนะฮะมันจะเป็น y เท่ากับ mx บวก c เนาะ เราลองดูจุดที่เส้นตรงลากผ่านจุดจุดนี้จุดจุดนี้ x เป็น 0 y เป็น 5 ถูกไหม เราลองแทนนะ ถ้า x เป็น 0 y เป็น 5 บวกกับ c แสดงว่าค่า c คือ 5 ถูกไหมฮะ ค่า c คือ 5 อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าค่า c คือ 5 นะฮะดังนั้นตัว y เราจะเท่ากับ mx บวก 5 ถูกไหม อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ x เป็น 2 y เป็น 3 เห็นไหม x เป็น 2 y เป็น 3 หรือน้องๆจะใช้ x เป็น 4 y เป็น 1 ก็ได้ มันก็อยู่บนเส้นเดียวกัน ถ้าครูก๊อบแทนลงไป ให้ y เป็น 1 ให้ x เป็น 4 และคูณ m อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เราก็ย้าย 5 ไปลบกับ 1 ก็ติดลบ 4 ทันไหมครับ ย้าย 4 ไปหารก็จะได้ m เป็นลบ 1 เพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงเส้นนี้คือ y เท่ากับลบ 1x ถูกไหมฮะ บวก c c ก็คือ 5 นะครับ ที่ทำทั้งหมดเนี้ย จริงๆแล้วไม่จำเป็นสำหรับข้อนี้ นะ แต่ครูก๊อบแค่อธิบายที่มาที่ไป ความยุ่งยากมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายถ้าครูก๊อบย้าย x มามันก็จะเป็น x บวก y เท่ากับ 5 น้องๆครับ สรุปว่านี่คือสมการของเส้นนี้ เส้นนี้นะก็คือเส้นตรง x บวก y เท่ากับ 5 นะฮะ อ่ะครูก๊อบจะทำก้อนเมฆไว้ให้กับสมการสำคัญ นะฮะทั้ง 3 อันถูกไหมนี่คือสมการที่สำคัญ นะฮะ ก็ หลังจากที่เราหาสมการเส้นตรงมาได้แล้วนะครับน้องๆจะพบว่าเราไม่จำเป็นต้องหา x บวก y เท่ากับ 5 เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขามี x บวก y เทียบกับ 5 ให้แล้วเห็นไหม ไม่เป็นไร นะครับถ้าต้องหาก็หาให้ได้นะครับทีนี้ เรามาดูพื้นที่แรงเงานะครับน้องๆกลับมาที่สมการก้อนเมฆทั้ง 3 พื้นที่แรงเงาเนี่ยเริ่มตั้งแต่อะไรครับครูครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะเริ่มตั้งแต่ตัว ก้อนเมฆ y เท่ากับ 1 y เท่ากับ1เนี่ยพื้นที่แรงเงาเนี่ยมันอยู่สูงขึ้นมาจากเส้นนี้เห็นไหมแสดงว่ามันกำลังอยู่ในโซนพื้นที่ของ y ที่มากกว่า 1 เข้าใจไหม มันกำลังอยู่ในพื้นที่ของ y ที่มากกว่า 1 เพราะอะไรเพราะว่าเส้นอันนี้ขอวาดเร็วๆนะเพราะว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับมันคือ y เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่า y ก็มากขึ้นส่วนของ ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือส่วนของ y มากกว่า 1 ส่วนข้างล่างก็คือส่วนของ y น้อยกว่า 1 ฉะนั้นพื้นที่แรงเงาเนี่ยมันอยู่ในส่วนบนคือ y มากกว่า 1 ก็แปลว่า สิ่งแรกที่เกี่ยวกับ y ครูก๊อบตอบได้แล้วนะพื้นที่ตรงนี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะ องค์ประกอบของมันก็คือ y มากกว่า 1เห็นไหมฮะพื้นที่ตรงนี้คือ y มากกว่า 1 ถัดมาครับถ้าเราไปดูเส้นตรง x บ้างนะฮะเส้นตรง x เนี่ยมันก็ลากตัดตรงลงมา x เท่ากับ 2 ถูกไหม ก็ลากลงมาเลยนี่ x เท่ากับ 2 ถ้าไปทางฝั่งขวา x ก็ต้องมากกว่า 2 ถูกไหมฮะถ้ามันไปทางนี้ ถ้าไปทางซ้าย x ก็จะน้อยกว่า 2 ถูกไหม ฉะนั้น x ที่มากกว่า 2 เนี่ย เป็นพื้นที่แรงเงาเห็นไหมฮะพื้นที่แรงเงาเขาล้นมาทางฝั่งขวาเห็นไหมฮะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ 2 คือ x ต้องมากกว่า 2ทันไหมฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเค ถัดมาครับ เงื่อนไขที่ 3 ก็คือไอ้เจ้าเส้นตรงนะเส้นตรงตัวนี้ นะเส้นตรงตัวนี้เป็นยังไงเอ่ยครูก็บอกว่าเส้นตรงเส้นนี้ครูก็หาสมการแล้วว่ามันคือ x บวก y เท่ากับ 5 ถูกไหมฮะทีนี้พื้นที่แรงเงาเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นอยู่ใต้เส้นใต้เส้นตรงนี้จะรู้ได้ไงว่ามันมากกว่า 5 หรือมันน้อยกว่า 5 มันยากตรงนี้แหละนะข้อนี้มันจะยากตรงนี้แต่มันง่ายสำหรับครูก๊อบเลยไม่ยากหรอก พื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใต้เส้นจริงนะครับ เราลองทดสอบโดยการเอาความจริงมาเทสความจริงก็คือบริเวณที่แรงเงาเนี่ยนะครับน้องๆบริเวณที่แรงเงาทุกๆจุดเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติเหมือนกัน ถ้าครูก๊อบหยิบจุดใดจุดหนึ่งตรงนี้มา test แล้วเป็นจริงพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็จะเป็นตามนั้น นะครับหยิบมา test ให้เห็นความจริงแล้วมันจะเป็นตามนั้นยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าครูก๊อบเนี่ยไปหยิบจุดจุดหนึ่งนะครับจุดที่อยู่ในพื้นที่แรงเงาหรือตรงขอบตรงนี้ก็ได้จุด21ได้ไหม ได้นะครับจุด21ก็ได้เพราะว่าถือว่ามันอยู่ฝั่งแรงเงาเหมือนกันครูก็ไปเอาจุด21มาแทนดูนะก็แปลว่าให้ x เป็น 2 ให้ y เป็น 1 ดูนะฮะตรงฝั่งขวานี่นะข้างล่างนี้ให้ x เป็น 2 ให้ y เป็น 1 เทียบกับ 5 แล้วเป็นไง น้อยกว่า แสดงว่าจุด21เป็นตัวแทนของพื้นที่แรงเงาทั้งหมดนั่นคือพื้นที่แรงเงาน้อยกว่า 5 สรุปก็คือพื้นที่ที่เราต้องการเนี่ยมันคือพื้นที่ที่น้อยกว่า 5 ครับน้องๆเราก็เอามาใส่เงื่อนไขของเราคือ x บวก y น้อยกว่า 5 และนี่คือคุณสมบัติของเส้นเส้นนี้ของพื้นที่แรงเงาชุดนี้นะครับน้องๆก็ไปหา choice นะว่า y มากกว่า 1 น้องๆดูนะครับ y มากกว่า 1 มีแค่2 choice นะครับแค่รู้อย่างนี้มันก็ตัดไปได้เยอะแล้ว x มากกว่า2อ่ะเหมือนกัน x บวก y ต้องน้อยกว่า 5 งั้นตอบ choice 2เห็นไหมฮะเพราะว่า choice 4มันมากกว่า 5 ก็ได้คำตอบแล้วพอเข้าใจไหม ข้อนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องกราฟ เลย ไม่มีความรู้เรื่องกราฟเลยน้องๆแค่เจอว่า y อ่ะมากกว่า1มันก็ตัดไปได้3 choice แล้วนะ จริงป่ะนะฮะถ้าเรารู้ว่า y มากกว่า1มันจะตัดที่ครูก๊อฟกากบาททิ้งเนี่ยเห็นป่ะy ไม่ใช่มากกว่า2 y ต้องมากกว่า1 y ไม่ใช่มากกว่า3ไม่ได้น้อยกว่า3นะครับมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ y มากกว่า1ดังนั้นพอเรารู้ y เนี่ยเราตัดไปได้3 choice แล้วตามมาอีกอันหนึ่งก็คือน้องๆรู้ว่า x มากกว่า2แน่ๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยตัวตัดสินจริงๆคือ x บวก y น้องๆต้องรู้จักหา x บวก y เช่นเอาจุดตรงนี้ไปแทน นะฮะเอาจุดตรงนี้ไปแทนก็จะรู้คำตอบความเป็นจริงเอง ในส่วนที่ครูก๊อบสร้างสมการ x บวก y เท่ากับ 5 จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องทำนะฮะอันนี้ครูก๊อบสอนเพิ่มเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าต้องทำก็ทำไม่ยากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่ามีปัญหากับการวาดกราฟเส้นตรง เดี๋ยวครูก๊อบวางลิงก์ให้ครูก๊อบสอนเขียนกราฟเส้นตรงแบบง่ายๆเอาไว้คลิปหนึ่งนะครับประมาณ 20 กว่านาทีน้องลองคลิกลิงก์เข้าไปดูว่างๆนะว่างๆนะ คลิกลิงก์เข้าไปดูวิธีการเขียนกราฟเส้นตรงแบบง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็สงสัยตรงไหนก็ถามกันเข้ามาได้ บางคนบอกว่าไม่ใช้จุด 21 ได้ไหมใช้จุดนั้นจุดนี้ได้ไหมเลือกจุดที่มันอยู่ในพื้นที่แรงเงาอะที่มันเกี่ยวกับพื้นที่แรงเงาเพื่อเป็นตัวเช็คว่าแทนแล้วน้อยกว่า 5 หรือมากกว่า 5 เข้าใจไหมฮะเลือกจุดที่มันเกี่ยวข้อง อย่าไปเลือกจุดที่มันไกลๆนะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่า test แล้วไม่ทั่วถึง โอเค นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ ไม่ยากได้อีก 2.5 คะแนนนะครับ ขอให้น้องๆเนี่ยลองตั้งใจดูให้เข้าใจนะครับ ซ้อมทำด้วยนะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์บอกเพื่อนให้เข้ามาดู อันนี้ดูล่วงหน้าก็ดีนะครับ ไปดูใกล้ๆสอบก็ดี <laughs> ดูก่อนสอบอะฮะอย่าไปดูหลังสอบนะครับ ไม่ใช่สอบเสร็จแล้วมานั่งดูไม่เจ็บใจน่าจะได้ดูก่อนนะครับ ดูไปตอนนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ